เรื่องไทยกับเขมรใช่ไหมครับเรื่องไทยกับเขมรเนี่ยท่านอย่าเพิ่งซีเรียสไปนะครับ อันนี้มันเป็นเกม ผมมองว่าเป็นเกมการเมืองครับเป็นไม่ใช่เกมการเมืองในประเทศเรานะเป็นเกมการเมืองระหว่างประเทศทางกัมพูชาเขาก็หวังผลที่จะปลุก กระแสความนิยม ผู้นำเขา นะครับ เลยออกมากวน ทำเป็นมกุฎคูเลตสนามเพาะนะครับแล้วก็เสริมกำลังเราจะไม่ถอยแม้แต่ก้าวเดียวนี่เป็นดินแดนเขมร ใครจะมาบุกก็ไม่ได้พอเขายกกำลังมาประชิดเราก็ยกกำลังประชิดครับกือกันอย่างนั้นครับ กือกันไม่มีใครกล้าที่จะ ล่วงล้ำ ไม่มีใครกล้าที่จะลั่นกระสุนออกไป นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเป็นไข้หวัดกันนะฮะฝนตกนะครับมาเนี่ยนะครับของเราอุปกรณ์สนามพร้อมเต็นท์พร้อมนะครับพวกเรากินหรูอยู่สบาย ของเราจะกินหรูทหารไทยจะกินหรูอยู่สบายนะครับจะกินหรูอยู่สบายนะครับก็สงสาร ทหารเขมรเนี่ยนะครับวัสดุอุปกรณ์ความพร้อมก็จะไม่มีนะครับ เราเป็น แนวหลังนะครับใครอยู่ใกล้ๆเป็นแนวหลังก็เอา อาหารหมูเห็ดเป็ดไก่ นะครับ ไปบริจาคนะครับขวัญกำลังใจก็ดีนะครับ ไอ้ทหารที่ไปตรึงแนวชายแดนเพื่อไม่ให้เขาลุกเข้ามาอีกฝ่ายเขาก็ตรึงไม่ให้เรา เข้าไปซึ่งเราไม่เข้าไปอยู่แล้วครับนะฮะเขาต้องการให้เราเนี่ยลั่นกระสุนไปก่อนเขาจะได้ไปฟ้อง ศาลโลกครับว่าเราไปลุกล้ำอธิปไตยไปบุกรุกไปรังแกเขาก่อนเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวถ้ากวนมากกว่านี้คุยภาษาคนไม่รู้เรื่องก็ปิดด่าน นะครับปิดด่านก็เดือดร้อนแล้วครับนะฮะ ปิดด่านแนวชายแดนทั้งหมดนะครับ หลังจากปิดด่านก็ต้องมาตรการต่อไปก็ต้องส่งแรงงาน ชาวกัมพูชากลับประเทศคุณ นะครับไม่คบค้ากัน ผมว่าเดี๋ยวก็เจรจากันครับมาเนี่ยนะฮะ เหมือนกับให้ทหารได้ซ้อมรบนะครับ ได้ซ้อมรบได้ซ้อมเคลื่อนกำลังพลได้ย้ายที่ตั้งนะครับรถถังใช้ไม่ได้ปืนใหญ่ใช้ไม่ได้ไฮดรอลิกมันค้างอะไรก็ว่ากันไปนะฮะมา โดยส่วนตัวผมมองว่ายังไม่กล้าละครับไม่กล้านะครับเขาไม่กล้าแม้แต่จะทำกระสุนลั่นใส่ฝ่ายเรานะครับ ถ้าลั่นใส่ฝ่ายเราเนี่ยนะครับ และที่บอกว่าจรวดแซมเนี่ยมันจะสอยเครื่องบินรบเราได้ผมไม่เชื่อครับ ผมไม่เชื่อครับ ผมไม่เชื่อ ที่สาเหตุผมไม่เชื่อคือ ไม่มีทางที่ประเทศจีนจะขายจรวดที่มีประสิทธิภาพสอยเครื่องบินรบได้ เดี๋ยวถ้าเกิด วันข้างหน้าเขมรเกิดพยศเข้ามาจีนจะส่งเครื่องบินมาบุกเขมรเขาบ้าง เดี๋ยวมันไปสอยเครื่องบินจีนนะครับ เขาก็ ขายอาวุธให้ประเภทที่มันจะใช้ไม่ได้ที่มันจะเลิกใช้ นะครับ แต่สงสารทหารไง นะครับ สงสารทหารนะฮะ นั่นสิ่งที่เขากลัวไงเขากลัวเครื่องบินรบเราไงเลยขู่เราไว้ก่อนว่าถ้ามึงมากูสอย นะครับถ้ามึงมากูสอยนะครับถ้ามาจริงๆก็แข้งขาสั่นวิ่งหลบกันชิบหายเลยนะครับมาเนี่ยนะฮะ คือ อาวุธยุทโธปกรณ์ กองทัพเนี่ยมันมีเวลาการใช้นะครับ แม้แต่กระสุนเนี่ยก็มีเวลาทำลายนะครับมีเวลาทำลาย เช่นเราเก็บไว้10 ปี 15 ปีเรากลัวมันจะเสื่อมสภาพก็ขายเขมรไปนะครับเขมรก็ไม่มีเงินซื้อแล้วครับต้องแลกเปลี่ยนสินค้าไปนะครับมา เรื่องมรกตไม่ต้องห่วงครับ คดี มรกตไปแจ้งความดำเนินคดีแล้วอยู่ในขั้นตอนกระบวนการที่ตำรวจจะ ไปจับกุมตัวมานะครับไปจับกุมตัวมามีหมายเรียกมีหมายจับเดี๋ยวหมายจับก็ออก ผมว่า หมายเรียกโดยหลักก็ต้องมีหมายเรียกไป2 ครั้งนะครับหมายเรียกไป2 ครั้งพอหมายเรียกไป2 ครั้งไม่มาก็เสนอศาลออกหมายจับนะครับ ตอนนี้ขั้นตอนที่จะลุ้นเนี่ย ถ้าไม่เข้ามามอบตัวนะใครจะเป็นคนไปจับทีมที่จะไปจับ การไปจับแม้แต่คดีกระจอกแค่หมิ่นประมาท แต่มันมีโทษจำคุกตอนไปจับเนี่ยมันจะเกิดอุบัติเหตุเข้ามาหรือจะต่อสู้กันอะไรกันนั่นก็ว่ากันไปอีกเรื่องนะครับอยู่ที่ขั้นตอนของกฎหมายและชุดที่จะไปจับกุมนะครับ โอ้ยเรายิงเขาก่อนไม่ได้ครับ ของเราเนี่ยจะป้องกันอธิปไตยของเราไม่ให้เขาลุกล้ำเข้ามาแต่ถ้าเขายิงเราก่อนเราก็ต่อสู้ เขาไม่กล้ายิงก่อนครับตอนนี้ผมว่า ไม่กล้าใส่กระสุนเข้าในปืนใหญ่ด้วยกลัวมันลั่นถ้าลั่นมานัดเป็นเรื่องเลยนะมึงชิบหายเลยนะเขมร นะครับ ชิบหายเลยนะครับผมว่าเขาไม่กล้าเขากลัวลั่นนะครับเขากลัวลั่นนะครับ เขากลัวลั่นนะครับ มันไม่ยิงกันครับก็ตั้งกือกันอย่างนั้นนะครับตั้งกือกันอย่างนั้นน่ะ วิเคราะห์เรื่องข่าวขายอาวุธยุทโธภัณฑ์ในค่ายที่นครศรีธรรมราชใช่ไหมครับมันก็ อาศัยเมียเป็นผู้พันเมียเป็นพันตรีนะครับก็ให้ทาง ค่ายอะไรไม่รู้ผมจำชื่อค่ายไม่ได้นะไอ้นี่ก็ไปเช่าพื้นที่ในค่าย เพื่อเปิดร้านสวัสดิการ เพื่อเปิดร้านสวัสดิการนะครับ ร้านสวัสดิการก็ขายพวกเสื้ออุปกรณ์ตกแต่งเดี๋ยวนี้มันประทานโทษนะ นักรบลาซาด้า อุปกรณ์เยอะไปหมดนะครับ <laughs> อุปกรณ์เยอะไปหมดอันนี้ที่ใส่วิทยุนี่ที่ใส่แม็กบรรจุกระสุนนะครับค่ายวชิราวุธใช่ไหมฮะ ทางผู้บัญชาการ มณฑลเขาก็ไม่รู้เรื่องครับก็ขายไปไอ้เขาเช่าร้านไป แต่ไอ้นี่มันพิเรนไง พอขายแล้วรู้จักคนนั้นคนนี้คนนั้นก็ ขออันนี้หน่อย คนนี้ก็ขอส่วนประกอบบนหน่อยอันนี้ขอส่วนประกอบล่างหน่อยนะครับ ก็เลยถูกจับคราวนี้คุกยาวเลยนะครับและภรรยาที่เป็นพันตรีก็จะแย่เอาติดคุกครับติดคุกแน่นอนครับ ติดคุกแน่นอนครับไม่ให้พูด Shopee อะไรช่องทาง ห้ามพูดเดี๋ยวมันบล็อกผมอีกอ่ะโอเคขอบคุณครับ ท่านเคยจับคนไหมครับใช่ไหมโอ้โหไอ้บีเจ ก็ แม่กูก็ไม่รู้จะว่าไงวะ น่าจะใช้คำว่าเป็นหมื่นคนนะ ใช้คำว่าเป็นหมื่นคนลูกตั้งแต่เริ่มรับราชการมาจนเกษียณอายุเนี่ยนะฮะ ไม่เป็นไรบางทีท่านก็เพิ่งเข้ามาใหม่ไงนะ บางทีก็เพิ่งเข้ามาใหม่ ซิกพี320ผมก็มีใช้ตัวครับ นะฮะเป็นของสวัสดิการนะครับเขาขายราคาแค่16ใบเทา16ใบเทานะครับตอนนั้นนะครับ16ใบเทานะก็ใช้ดีครับแต่ว่าผมไม่ค่อยชอบไม่ถนัดนะฮะไม่ถนัดผมชอบกล็อกมากกว่า นะครับ บีเจมันเด็กๆมึงมาท่านเคยจับคนไหมครับท่านเคยยิงคนไหมครับมาเนี่ยหนูลองไปพิมพ์ใน Google ก่อนลูกดูประวัติก่อนนะลูกนะ ทำไมเขาถึงใช้.40ใช่ไหม อย่างนี้โลก เอาว่า ข้าวหลามที่ใช้ในการต่อสู้ป้องกันตัวที่มีประสิทธิภาพเนี่ย มันเกิดเขาเรียกถ้าหนูไปดูใน YouTube นะ มันมีเหตุการณ์เขาเรียก FBI Shoot Out FBI Shoot Out นะครับ FBI คือเจ้าหน้าที่ FBI เนี่ย เจ้าหน้าที่ FBI เนี่ย เจ้าหน้าที่ FBI เนี่ยไปยิงต่อสู้กับคนร้ายนะครับไปต่อสู้กับคนร้ายนะครับ และเจ้าหน้าที่ FBI เนี่ยตอนนั้นใช้ อาวุธเนี่ยคือ สมิธ ขนาด 9 มม.นะครับ แล้วก็รีวอลเวอร์สมิธขนาด.357กระบอกหนึ่ง